สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เป็นเรื่องของการเขียนก้านสูบนะคะ เมื่อ EP ที่แล้ว ซึ่งวันนี้นะคะอย่างที่ครูบอกไปนะคะว่าเดี๋ยวเราจะมาเขียนในส่วนของตัวประกับนะคะ ที่เอาไว้ประกบกับก้านสูบนะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบ3มิตินะคะ ที่เราจะเขียนกันในวันนี้นะคะ ซึ่งก็ต่อจาก EP ที่แล้วนั่นเองทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มเขียนแบบกันเลยละกันนะคะ ขออนุญาตปิดนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นค่ะ เปิดไปที่คำสั่ง new นะคะ แล้วก็เลือก part คลิกเครื่องหมายโอเคค่ะ จากนั้นนะคะกดเลือก sketch แล้วก็เลือก sketch อีกหนึ่งครั้ง ใช้ระนาบ front plane ค่ะ โดยเริ่มต้นนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เราก็จะใช้คำสั่งวงกลมนะคะ หรือคำสั่ง circle ในการวาดวงกลมขึ้นมาทั้งหมด 3 วง แล้วก็บอกขนาดค่ะ ซึ่งวงนอกสุดนะคะ ขนาด 50 มิลลิเมตร วงด้านในตรงกลาง 34 แล้วก็วงด้านในสุดนะคะ 30 มิลลิเมตรค่ะ จากนั้นต่อมานะคะใช้คำสั่งสี่เหลี่ยมนะคะ วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขยับจุดกึ่งกลางของสี่เหลี่ยมนะคะ ให้ตรงกับจุดเริ่มต้นนะคะ ก็เลือก make coincidence ค่ะ แล้วก็บอกขนาดค่ะ กว้าง 15 ยาว 60 นะคะ จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งทิมนะคะ ตัดในส่วนเกินที่เราไม่ต้องการออกค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นต่อมานะคะ ให้เราใช้คำสั่งทิมนะคะ ตัดส่วนตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นแบบตรงนี้ แล้วก็ไปที่คำสั่งลายค่ะ วาดเส้นตรงขึ้นมา1เส้นนะคะ แล้วก็ไปที่ Feature Extrude Boss ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนจำได้ครั้งที่แล้วเราจะขึ้นชิ้นส่วนตรงนี้ 20 มิลลิเมตร เลือก Min Plane นะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นต่อมานะคะ กดตรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เลือกสเก็ต1นะคะ แล้วก็กด Edit Sketch นะคะ จากนั้นต่อมาค่ะ ไปที่คำสั่งลายนะคะ วาดเส้นตรงนะคะ เชื่อมนะคะ ตรงกลางนะคะ อีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วต่อมาค่ะ กดนะคะ ตรงนี้ค่ะ เป็นการออกจากหน้า Edit Sketch นะคะ เพื่อจะไปขึ้นแบบ 3 มิติ แล้วก็ไปที่ Extrude Boss ค่ะ เราก็จะขึ้นชิ้นส่วนด้านในนะคะ ตรงนี้ขึ้นนะคะ 18 มิลลิเมตร เลือก Min Plane ค่ะ จากนั้นนะคะ ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ เสร็จแล้วกด Sketch 1 เหมือนเดิมค่ะ Extrude Boss ค่ะ ขึ้นชิ้นส่วนด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านล่าง 10 มิลลิเมตร แล้วก็เลือก Min Plane ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ แบบนี้ค่ะ ทีนี้ต่อมาเหลือเจาะรูนะคะ ด้านบนนะคะ ก็กดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลือกสเก็ตค่ะ แล้วก็หมุนชิ้นงาน ไปที่ Center Line ค่ะ วาดเส้นปะขึ้นมา 1 เส้น แล้วก็ไปที่คำสั่งวงกลมนะคะ วาดวงกลมขึ้นมา 1 วง เส้นผ่าศูนย์กลาง 8 มิลลิเมตร แล้วก็ระยะห่างของวงกลมกับจุดเริ่มต้นห่างกัน 25 มิลลิเมตรค่ะ แล้วก็ขยับจุดกึ่งกลางของวงกลมให้ตรงกับจุดกึ่งกลางนะคะ ของจุดเริ่มต้น ลักษณะนี้ จากนั้นใช้คำสั่ง Mirror นะคะ ก็คลิกที่วงกลม กดไปที่ Mirror into This แล้วก็มาเลือก Mirror About นะคะ ก็คือเส้น Center Line ติ๊กเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นนะคะไปที่ Extrude Cut ค่ะ เป็นการเจาะรูนะคะ เลือกเป็น Through All ก็คือทะลุ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ตัวประกับของเราที่เราจะเอาไว้ประกบกับตัวก้านสูบเมื่อ EP ที่แล้วที่เราได้ทำการเขียนแบบแล้วก็ขึ้นรูป3มิติไป สำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ